It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look at the five and ten, glistening once again, with candy canes and silver lanes aglow. It's beginning to look a lot like Christmas. Toys in every store. But the prettiest sight to see is the holly that will be on your own front door.
โอ้ย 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 เกินไปเปล่า พอยัง โอ้ย โอ้ย โอ้
Somebody's watching me, it's my anxiety.
และนี่คือช็อกโกแลตดูไบพิสตาชิโอที่ขายในเซเว่นผลิต เจ็ดหมื่น ชิ้นต่อวัน
อันดับแรกนะคะเราจะอบเส้นคูนาฟ่าแล้วก็นำมาผสมกับซอสพิสตาชิโอเอามาใส่ในช็อกโกแลตเพื่อขึ้นรูปเป็นตัวช็อกโกแลตดูไบ
แล้วก็ต่อไปเราก็ทำยังไงต่อคะ
แล้วก็ทำการบรรจุใส่กล่องแล้วก็ลงตะกร้า
อืม
ในส่วนของขั้นตอนการบรรจุลงกล่องเสร็จแล้วนะคะทุกชิ้นที่ได้รับไปก็คือเราจะเข้าเครื่องตรวจจับโลหะก่อน
แล้วเรายังจะขายต่อไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้มีคนถามเยอะมาก
ยังได้ขายได้เรื่อยๆค่ะเพราะว่าตอนนี้ลูกค้ายังต้องการอีกเยอะเลยค่ะ
หนึ่งวันเนี่ยเราผลิตกี่ชิ้นคะ
หนึ่งวันผลิตได้แคปแคปอยู่ที่เจ็ดหมื่นชิ้นค่ะ
เจ็ดหมื่นชิ้น ถือว่าเป็นขนมที่ขายดีที่สุดของ April's Bakery เลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ใครที่ยังไม่เคยลองก็ไปหาดูที่เซเว่นได้เลยเนาะ
ช็อกโกแลตดูไบ สามสิบเก้า บาทในเซเว่นปกติเคยกินแต่แบบแพงๆ
ปก
พอมาเจอตัวนี้นะรีบคว้าเลย เพราะหายากมาก เป็นช็อกโกแลตดูไบพิทาชิโอของแบรนด์ April Bakery มาเป็นรูปหัวใจสุดน่ารัก
มา
ความช็อกโกแลตเคลือบไส้ฉ่ำหอมอร่อย เส้นคูนาฟ่าแท้ๆกรุบกรอบนำเข้าจากตุรกีขนมของเอพริลเขาเป็นอะไรอะถึงหายากทุกตัวจริงๆใครหาช็อกโกแลตดูไบพิทาชิโอตัวนี้เจอแล้วบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยใครที่ยังหาไม่เจอต้องรีบไปหาลองกันแล้วนะ
แล้ว ใคร ใคร
มาแล้วนี่คือขนมที่ทุกคนเรียกร้องกันเข้ามามากที่สุด ช็อกโกแลตดูไบพิสตาชิโอจาก April's Bakery ผสมผสานความหรูหราสไตล์ดูไบด้วยเนยถั่วพิสตาชิโอหอมๆคลุกเคล้ากับเส้นคูนาฟ่ากรุบกรอบที่ได้รสชาติกำลังดีเข้ากับช็อกโกแลตเข้มข้น สายช็อกโกแลตต้องห้ามพลาด แล้วจะรู้ว่าทำไมทุกคนถึงเรียกร้องกันหนักมาก เพราะนี่คือที่สุดของรสชาติที่ทั้งอร่อยและลงตัวในคำเดียว ที่สำคัญนะทุกคนราคาแค่ ส สามสิบเก้า บาทเท่านั้น พร้อมให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา
เอ เอส เอ็ม อาร์ ช็อกโกแลตดูไบเซเว่นไปรอซื้อตอนหกโมงเช้ารถมาลงของที่หน้าเซเว่น สามเก้า ได้ยินมั้ย อร่อย พิสตาชิโอเยอะมากๆ ชอบความพิสตาชิโอข้างใน กรุบกรุบ
ลองกันแล้วหรือยัง ช็อกโกแลตดูไบในเซเว่นที่ทุกคนตามหากันหนักมาก นี่เลยสอดไส้ด้วยถั่วพิสตาชิโอและเส้นคูนาฟ่าจากตุรกี ขอบอกเลยว่ากรอบตั้งแต่คำแรกจนคำสุดท้าย แบบนี้ต้องลองซื้อได้แล้ววันนี้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา